สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง aemie หนึ่งสองสาม นะคะ วันนี้เห็นเราในสถานที่นี้ แต่ว่าจะพูดเหมือนเดิมก็ไม่ได้ เพราะเราก็มีรายการใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากสถานที่นี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชม React นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรา React เพลงอะไร เพราะว่าชื่อคลิปเราบอกอยู่แล้ว <laughs> เราจะมา React เพลงของ Jeff Satur นะคะ ชื่อเพลงว่าซ่อนวงเล็บหา เออ วงเล็บไม่หา เออ ก็คือซ่อนไม่หานั่นแหละ หรือถ้าไม่อ่านวงเล็บก็เป็นซ่อนหาเลย ก่อนไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิป อืม จริงๆ <laughs> ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชมเพลงพร้อมๆกันไปเลย แล้วเราก็จะได้มาคุยกันหลังชม React จบว่าเราคิดเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าเพลงเพลงทุกเพลงนะคะ มันจะมีข้อคิดในเพลง เพราะฉะนั้นเราไปชมกันค่ะ กดแล้วอ่ะ มันไม่
แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ มีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาห์ในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไว้ ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
โอ้ เบาหน้าพระเจ้าว่ะ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ในเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามคำในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะเดินเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา
อ้าว
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไปไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน คือจะบอกว่า เอาชมเสียงก่อน เสียงเจฟ เจฟคือ เจฟคือเสียงดีอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไร ก็คือแบบ ยังไงก็คือแบบ เพราะอยู่แล้ว เออ เนื้อหาอะไรเงี้ย ก็คือดีมาก แต่ว่าเรา เราผู้ซึ่งงง เอ็ม วี เรากำลังงงว่าแบบ มันเจฟทั้งคู่ หรือ สิ่งที่เล่นให้เราดูนั่นคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเจฟระหว่างเจฟกับแฟนในนั้น เนี่ยแหละมันคือประเด็นที่เราอะตีไม่ออกแต่เราอะเออในความคิดเราเราคิดว่ามันเป็นความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเจฟกับแฟนคนนี้ซึ่งซึ่งจากเนื้อหาเพลงอันเนี้ยมันจะตีความหมายสำหรับเราอะนะเรารู้สึกว่ามันจะตีความหมายได้ออกมาแบบสองสองอย่างก็คือด้านอย่างแรกก็คือเหมือนแบบเราแม่งคือคนที่แบบโกหกตัวเองอะว่าแบบไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรทั้งๆที่ตัวเองอะรักขอโทษที่พูดคำหยาบทั้งๆที่ตัวเองอะรักเขามากจริงๆมันเป็นแต่แค่เราแค่โกหกตัวเองแล้วก็โกหกเขาเพื่อไม่อยากให้เขามายุ่งกับเราแล้วหรือแบบก็เขาอยากไปอะเนาะเราก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรในสิ่งที่ทำให้เขาลำบากใจแล้วอย่างที่สองก็คือถ้าใครอกหักแล้วมาฟังเพลงเนี้ยรู้สึกว่ามันก็สามารถฮีลได้เพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าเนื้อเพลงมันบอกว่าต่อให้รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนประมาณเนื้อเพลงประมาณเนี้ยว่าแบบเราก็จะไม่หาเธอแล้วไงเออเราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องการเธอเนี่ยทุกคนแล้วภาพมูดสีอะไรอย่างงี้คือสวยมากโอ้ซึ่งแบบมันต้องดูดีๆอ่ะซึ่งในความในความคิดเราอ่ะเราคิดเป็นสองแบบแล้วทุกคนล่ะคะคิดแบบเราไหมมีใครได้ข้อคิดในในเอ่อใน เอ็ม วี นี้แบบเราหรือเปล่าซึ่งถ้าใครเป็นคนที่แบบเพิ่งอกหักมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาชมใช่ไหมคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันสำหรับวันนี้ไปดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะตอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ